เปิดบ้านนัท อติรุจน้องชายเวียร์ ศุกลวัฒน์เจอกับตัวไม่กล้าพูด รู้ทุกอย่างไม่กล้าพูด วินาทีเจอวิกกี้พี่สะใภ้ครั้งแรก เปิดบ้านนัท อติรุจน้องชายเวียร์ ศุกลวัฒน์สมถะติดดิน เลิกชิงชิง หลังไม่ต่อสัญญาช่องเจ็ด โดยนัท อติรุจนั้นสนิทสนมกับเวียร์ ศุกลวัฒน์เป็นพิเศษ เพราะด้วยเป็นดาราสังกัดเดียวกัน และเป็นหนุ่มอีสานที่เหมือนกันเลยคุยกันถูกคอ เวลาไปไหนมาไหนก็จะกระเตงกันไปเที่ยวด้วยกันตลอดตลอด ส่วนทางด้านชีวิตส่วนตัวของนัท อติรุจ สิงหอำพล เกิดที่จังหวัดชัยภูมิ เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เริ่มมีผลงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผลงานละครเรื่องแรกคือเรื่องพลิกดินสู่ดาว รับบทเป็นประยุทธ์ ต่อด้วยแสดงละครจักรจักรวงศ์วงศ์เรื่องเกาะกายสิทธิ์ รับบทเป็นไอศูนย์ จากนั้นก็มีผลงานตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นแสดงมิวสิกวิดีโอ แสดงภาพยนตร์ และงานพิธีกร นัท อติรุจมีความสามารถในการแสดงหลากหลาย โดยเฉพาะการแสดงบทบู๊อีกทั้งทางด้านความรักนั้น เคยเอ่ยปากบอกว่าชอบนักแสดงร่วมสังกัดมานานหลายปี นั่นคือสาวชิงชิงคริสตา ซึ่งฝ่ายหญิงคือสเปค แต่ไม่กล้าบอกรัก เพราะกลัวว่าถ้าบอกแล้วจะเสียเขาไป ได้แต่เก็บความรักนั้นไว้ในใจ นอกจากนี้หนุ่มนัทยังบอกด้วยว่ารู้สึกดีใจที่น้องไว้ใจเข้ามา นัท อติรุจตอบข่าว เวียแต่งงานบอกถึงรู้ก็ไม่กล้าพูด บอยให้รอถามเฮีย เล่าโมเมนต์คู่นี้อยู่ด้วยกันแล้วน่ารักมาก ดีใจที่สุดในโลก ได้เห็นพี่ชายมีความสุข ลั่นมีครอบครัวได้แล้ว ศุกลวัฒน์เผยคุณแม่เอ็นดูวิกกี้ เข้ากันได้ดีมาก ชมนิสัยดีโปรไฟล์เลิศเรียนเก่งมากแถมพูดได้หลายภาษาอีกด้วยค่ะ ได้เจอหนุ่มนัท อติรุจ สิงหอำพล พี่น้องร่วมช่องหนุ่มเวียก็ไม่รอช้า ข้อดึงตัวมาสัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้กันเสียหน่อย เรางงถึงกล้าพูดก็พูดไม่ได้ครับ ต้องให้เฮียเขามาพูด โอ้ ตอบเขาไปปิ๊งกันยังไง ให้ไปรอถามเฮียเองดีกว่า รอถามเฮียดีกว่า เพราะผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปเจอกันเมื่อไหร่ เขาไม่เล่าแต่เวลาเห็นเขาอยู่ด้วยกันก็น่ารักมากครับ เป็นโมเมนต์ที่ทุกคนมีความสุขกันครับ ผมก็อยู่เกือบทุกเหตุการณ์อย่างที่บอกครับ ว่าเราไปถ่าย ยูทูป ด้วยกัน คอลแลบกันเลยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดเวลาครับ ไม่กล้าพูดเยอะแต่ก็ถือว่าคลั่งรักดีใจที่สุดในชีวิต ได้เห็นพี่มีความสุข พอเห็นเขามีความสุขผมก็ดีใจมากที่สุดในชีวิตแล้วครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เขามีความสุขเราจะไปอยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลา อันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจจริงๆครับ แล้วเราก็จะช่วย support พี่เขาตลอดเวลา ไม่ว่าเป็นอะไรก็ช่วยกันทุกเรื่อง ก็ผมจะมีความสุขทุกครั้งที่เขามีความสุข ไม่ครับ เขาก็ใช้ชีวิตปกติที่เป็นธรรมชาติ เขาบอกเสมอว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอ ไม่มีอะไรที่ต้องเศร้าต้องทุกข์หรอก เราอยู่ทุกวันนี้เพราะความสุขดีกว่า อายุก็จะสี่สิบแล้ว ถ้าเกิดจะมีข่าวดีจริงๆ ไม่ได้มองว่ามันเร็วเกินไปใช่ไหม ถ้ามีข่าวดีก็ดีใจด้วยไงครับ ควรมีครอบครัวได้แล้วอ่ะ ศุกลวัฒน์อ่ะ เผยคุณแม่เอ็นดูวิกกี้และเข้ากันได้ดีมาก ดีครับ ดีครับ take care ดีมากทั้งคุณแม่ รวมถึงวิกกี้ด้วย เหมือนคุณแม่จะเอ็นดูวิกกี้หรอ อืม ก็ประมาณนั้นแหละครับ ช่วยกันดูแล แล้วก็ช่วยกันถ่ายรูป เพราะว่าคุณแม่ชอบถ่ายรูป ไม่รู้โปรไฟล์ตรงกับคนที่เปิดว่าไหม แต่เรียนเก่งจริง แถมพูดได้หลายภาษา ผมไม่รู้เลย แต่เรียนเก่งจริงๆครับ พูดได้หลายภาษา เท่าที่เห็นในสายตาคู่นี้น่ารักครับ น่ารักมากๆเลย ถ้ามีข่าวดีก็ดีใจด้วยครับ ตัดดีๆนะ